ว่าเขาจะตกน้ำบ่พี่น้อง ตกแล้วนี่ผู้ใดมาเอาขึ้นได้เนี่ย ตก ปืนมาเก็บผักขั้นจองเอาตามาใส่ นึกว่าว่ามีผักขั้นจองกินนี่อยู่ ตาออกจากโรงสีแล้ว โรงสีเงียบแล้ว สวัสดีสองล้านดวงตาแม่โบตามาเก็บผัก ผักสดๆจากริมคลอง บ้านยายเบิ่งพี่น้อง มีได้ผักขั้นจองเลยนี่ เบิ่งโทรศัพท์หอยตีลังกาลงน้ำบ่ นู่นฟังบ้านยายอยู่ฟังนู่น ยายอยู่บ้านสวนทุ่งนา เดี๋ยวไปตั้งทั้งฝนก่อน เบิ่งว่าเขาสิตกน้ำบ่ คนตก คนตกบ่เป็นอย่างไรโทรศัพท์ตกนี่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องนะคะ คนตก ไม่เป็นไรแต่โทรศัพท์ตกเป็นเรื่องค่ะ อะไร คนตกล่างน้ำได้แต่ว่าโทรศัพท์ตกล่างน้ำบ่ได้เด้อ โอ้ยยูน ต้องว่าบักโดนบ่ฮู้ว่าผักมันนี่ บ่ผักย้ายไปน้ำน้ำหมดแล้ว นี่อ่อนๆเลย สวยๆ ปุ๊บ ถ้าบ่ได้มีปลานิ่มปลานี่ก็สิบ่ย่างเด้แม่โบต้าไปปลูกหลายรอบแล้ว เขาเลี้ยงปลาอันนั้น มีปลานิ่มปลาขาวคนสิกินผัก โอ้ยดีใจ ก็สิบ่ได้กิน อ่อนๆเลย ว้าวสองล้านดวงตา ผู้ได้จอบก็มาเบิ่งเด้อ <laughs> ก็มาเว้านำเด้อติ ไปจอบก็มาเว้านำเด้อ แสดงว่าเทวดาข่อยเครียดมื้อวานข่อยบ่ไล่เบิดมือเลย เทวดาเอ้ย เย็นมาท่านในโคบเด้อเทวดาอย่าเฝ้าไปไว้หลาย แต่ท่านในพ่อเด้อหันไปอีหลี ไปทางนี้ เปลี่ยนข้างก่อน โอ้ย อีพอ